และล่าสุดนะฮะนางมารีหรือพลโทมารีโสเจียตาโฆษกกลาโหมกัมพูชา กุข่าวอีกแล้วเรื่องที่เจ้าตัวแถลงข่าวหาว่าทางการไทยขนอาวุธยุทโธปกรณ์นี่ฮะ
ค่ะ
เอาจริงตอนนี้เนี่ย น้องมารีนี่ดังมากใช่ไหม <laughs> ดังในเรื่อง fake news เนี่ยนะฮะแล้ว สมเด็จฮุนเซนก็โพสต์ถึงน้องมารีโดยมีการเขาเรียกอะไรนะส่งเสริมสนับสนุนกันเลยคือสมเด็จฮุนเซนก็เอาเรื่องที่ทางด้านของน้องมารีโพสต์บอกว่าไทยเนี่ยกำลังส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องจักรเข้าสู่พื้นที่อันเซรวมถึงพื้นที่อื่นๆในเขตอธิปไตยของกัมพูชานี่ฮะมาลีอ้างว่ากัมพูชาจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกชี้แจงเรื่องนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ให้กับทางด้านทูตทหารแล้วก็บอกว่าเราละเมิดข้อตกลงล่าสุดสิ่งที่มาลีกำลัง fake news คนที่ซวยที่สุดคือใครรู้ไหมฮะก็คือคนเขมรดูบรรยากาศเขมรอพยพคู่กับหน้าน้องมารีสักนิดหนึ่งผู้สื่อข่าวแจ้งว่าหลังการแถลงของน้องมาลีเนี่ยนะฮะหรือนางมารีที่บอกว่าจะมีกองกำลัง
อืม
ของไทยสุดท้ายมีการประสานให้คนเขมรอพยพถูกไหมครับเม
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีภาพบรรยากาศรถเขมรอพยพนะอันนี้เหรอ ใช่ไหม โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะสุรินทร์เขาบอกว่า ตามแนวชายแดนตั้งแต่วัดตามวลทมท่ากระเบยและก็วัดพระวิหารไปยังเขตอันเซตซึ่งพอทางด้านมารีประกาศจึงทำให้ผู้คนในเขมรแตกตื่น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ขณะเดียวกันสิ่งที่มารีทำให้คนเขมรในไทยอยากจะกลับออกไปด้วยจันทบุรีเช้าวันนี้จุดผ่านแดนบ้านแหลมคนกัมพูชาหลังจากได้ยินข่าวมารีประกาศ แล้วเขาอ้างว่าไทยจะยึดคืนนี่ฮะคนเขมรก็อยากจะรีบกลับทันทีซึ่ง เราเองก็ให้เขากลับใช่ไหมเมย์เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เห็นบอกว่าเช้านี้ชาวกัมพูชาทยอยเดินทางกลับบ้านมากกว่า 10,000 คนนะคะจากการสังเกตด้วยตาแต่ละคนก็จะขนข้าวของกลับเป็นจำนวนมากแบบนี้แล้วค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาก็เปิดประตูใหญ่เพื่ออำนวยความสะดวกเร่งระบายคนค่ะ
นี่
ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะคะก็ยังคงน่ากังวลตามแนวชายแดน
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มารีเขาได้มีการสร้าง fake news และจริงๆกองทัพเราเนี่ยก็ออกแถลงด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ว่าสิ่งที่มารีพูดเนี่ยก็คือ fake news
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ